ก็เก่งจริงๆเลยนะตัวแค่นี้ มันจะร้อนอะไรอย่างนั้นตัวนิดเดียว อย่างกับพริกขี้หนูปานั้นเชียร์โดนนิดเดียวทั้งแสบทั้งเผ็ดร้อน แต่เผ็ดยังไงยังไงเราก็กิน กินจนลิ้นจะพองจะพองเราก็กิน ใส่ในแกงอะไรลองได้กิน อร่อยจนลิ้นมันเอาไม่อยู่เอาไม่อยู่ อ้าว แม่พริกขี้หนู แม่พริกขี้หนู ขอตามไปดูก็อยากจะดูว่าร้อนยังไง แม่พริกขี้หนู ยิ่งดูยิ่งรักฉันคงไม่ตายยังไงต้องเสี่ยงขอชิมอ้าวก็เปิดตำรา อยากศึกษาเคล็ดลับดีๆอยากทดลองของเด็ดสักทีอะไรอย่างเงี้ยต้องกินให้เข็ด ก็เผ็ดจริงๆเลยนะตัวแค่นี้ มันจะร้อนอะไรอย่างนั้นตัวนิดเดียว อย่างกับพริกขี้หนูปาน้ำเชียร์ โดนนิดเดียวทั้งแสบทั้งเผ็ดร้อน แต่เผ็ดยังไงยังไงเราก็กิน กินจนลิ้นจะพองจะพองเราก็กิน ใส่ในแกงอะไรลองได้กิน อะไรจนลิ้นมันเอาไม่อยู่เอาไม่อยู่เอาไม่อยู่ แม่พริกขี้หนู แม่พริกขี้หนู ขอตามไปดูอยากจะดูว่าร้อนยังไง แม่พริกขี้หนู ยิ่งดูยิ่งรักฉันคงไม่ตายยังไงต้องเสี่ยงขอชิมก็เปิดตำรา ก็อยากศึกษาเคล็ดลับดีๆอยากทดลองของเด็ดสักทีอะไรอย่างเงี้ยต้องกินให้เข็ด ก็อยากทดลองของเด็ดสักทีอร่อยอย่างเงี้ยต้องกินให้เข็ด ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ อุ้ย ขอบพระคุณนะครับ ขอบพระคุณนะครับ
ตาย ไปเก็บดาวเรืองไปเก็บดาวเรืองมาจะได้
เอ๊ะนี่คุ้นๆนะฮะเหมือนเห็นตอนที่ผมไปไหว้วันนี้เลยฮะ ไม่ใช่ใช่ไหม ขอบพระคุณมากครับ ขอบพระคุณนะครับ วันนี้นะครับผมต้องขอบคุณนะครับสำหรับงานเที่ยวไทยมั่นใจไปกับ Sha นะครับ ผมที่ให้แอ๊คนะฮะได้ มามอบความสุขแล้วก็มอบเสียงเพลงนะฮะให้ทุกท่านได้รับชมแล้วก็รับฟังในวันนี้นะครับ ผมต้องขอขอบคุณนะฮะการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะฮะแล้วก็จังหวัดเชียงใหม่นะฮะแล้วก็สถานที่สวยๆแบบนี้นะครับผมของ เซ็นทรัลเฟสติวัล เชียงใหม่นะครับผมต้องขอขอบคุณนะฮะแล้วก็ทุกท่านเลยนะฮะหน้าเวทีแล้วก็ทางด้านนอกนะฮะที่มาเป็นกำลังใจให้แอ๊คแล้วก็นักร้องอีกหลายๆท่านนะครับที่มามอบความสุขให้ทุกท่านในวันนี้นะครับก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าโอกาสหน้านะครับถ้ามีงานหรือว่ามี อะไรให้แอ๊ครับใช้นะครับผมก็คงจะได้เจอกันอีกนะฮะกับจังหวัดเชียงใหม่นะครับเพราะว่าเป็นจังหวัดที่แอ๊คเนี่ยชอบมากอยู่แล้วนะครับก็อยากที่จะมาทำงานที่นี่บ่อยๆนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านมากๆนะครับขอบพระคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับเสียงปรบมือกับ ActChokchai